วันนี้มีข่าวมาฝากเด็ก 66 กันนะครับ เพราะล่าสุดได้มีการเผยแพร่โครงสร้างข้อสอบและตัวอย่างข้อสอบ หรือ Blueprint TCAS 66 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ โดยรายวิชาก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างวิชาที่มีข้อมูลแล้ว เช่น TGAT 3 สมรรถนะการทำงาน TPAT 2 ความถนัดศิลปกรรมศาสตร์ TPAT 4 ความถนัดทางสถาปัตยกรรมศาสตร์ A Level Math 1 วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 A Level Math 2 วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 A Level Science วิทยาศาสตร์ประยุกต์ A Level Phy วิชาฟิสิกส์ A Level Chem วิชาเคมี A Level Bio วิชาชีววิทยา A Level Eng ภาษาอังกฤษ น้องๆ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ Website blueprint.mytcas.com